สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official
สวัสดีลูกสาวคนสวย
สวัสดีครับ
ที่หลานก็นั่งนอนหนีคือเก่าเนาะหนาสดกันยังงามคือเก่าอยู่ ตายหยอดเด้อ
พี่หลาตื่นเหรอค่ะ พี่หลาตื่นหน้าแดงหน้าดำมากตำกุ้ง พี่หลาตื่นหน้าแดงหน้าดำไหมคะ
อะไรเอ่ยที่ครัววันนี้
ตำกุ้งสดค่ะ แล้วก็ อันนี้อาหารเย็นค่ะ แกงไก่ใส่ฟักทอง
แกงไก่
แกงเผ็ด
ป๊าดพี่น้องแกงไก่ใส่ฟักทอง
แกงเผ็ดไก่
บรรยากาศวันนี้ก็อยู่วัดคือเก่าค่ะพี่น้อง แต่มีอะไรจะแจ้งข่าวสารนะคะ
นี่จ้า พี่แซ่อันนี้ค่ะ เออเอาไปโหลด จ้าเชิญเชิญเอาไปจ้าเชิญเอาไปเลยค่ะ
<laughs> บรรยากาศอยู่ครัวแต่ละมื้อพี่น้องจักมื้อแล้วเราอยู่นี่แม่
นี่มือที่สี่อะเด้ลูก มือนี่มือที่สี่อะเด้
มื้อที่สี่ค่ะพี่น้อง
งาน
ประมาณเที่ยงๆเดี๋ยวจะมีการแจ้งกำหนดการว่ามื้อนี้มันเป็นยังไงนะคะ
ไปเสียผ้าหน่อยค่ะอาบน้ำก่อนค่ะ
จ้า
ยังไม่อาบน้ำเลยค่ะ ทำกับข้าวเที่ยงนะแม่ครัวยังไม่ตื่นเลย
แม่ครัวยังไม่ได้อาบน้ำ
แล้วแต่มันก็ทันมือเหรอก็เสียงห้อง
สุดๆ เป็นเด็กวัดค่ะช่วงนี้
น่าจะ100%แหละครับ น่าจะ100%แหละไอ้ขิม
เป็นเด็กวัดค่ะ ป๊าดผู้ใดคือมีเต็นท์คือเราแท้ ผู้ใดคือมีเต็นท์คือเราแท้เบิ่ง นอน นอนอีกแล้วเรานอนแล้วก็นอน มีแต่นอนกับนอน หลับพากันหลับค่ะพี่น้อง หลับแล้ว มีแต่นอนกับนอนค่ะพี่น้อง3-4มื้อแล้ว นั่นนั่น
หมอคิดเลยเด้ แม่ไปฮอดหมอชิตเลยเด้อพ่อ
บ่
เออ
รอแถลงการณ์ประมาณนั้น ช่วง เจ็บท้อง
แบบว่า รถบ้านไหนดับ พ่อจับโทรศัพท์ขึ้นมาหา ว่าสั่น
รอดูหลังเที่ยงนะคะว่าสิเป็นจั่งใด
แต่ว่าเขาปิดทางเบิดแล้วแหมบางวันมันตีออกกันนะมองที่รถทัวร์จอดอีหลาคิดออกว่า
อ๋อ
มองที่รถทัวร์จอดเขาปิดเอาจังซี่ตีปิดเบิดแล้วแหม
ค่ะ
แล้วรถทัวร์จอดอยู่ข้างนอกมันมีแต่คันเลยเด้เขาไปจอดอยู่ในหม้องที่เขาตั้งเวทีอ่ะ
สถานการณ์ตอนนี้บ่ทันได้ปกติค่ะพี่น้อง หลังเที่ยงค่อยจะ confirm ได้ว่าวันนี้จะเป็นยังไง หน้างาน แต่ละคนก็นอนอยู่ซี้ล่ะค่ะ อันนี้อำนวยความสะดวกจากพ่อสทจันทร์นะคะ เบิ่งแยง เบิ่งแยงลูกเต้า งานบุญกฐินบ้านอีหล่าก็อยากไปอยากไป แต่พี่ป๋อมแป๋มบ่ว่างเลย พี่ป๋อมแป๋มมีงาน อันนี้ก็อุปกรณ์อาจารย์นักดนตรีค่ะพี่น้องค่ะ ปี เปิดกิจการซักผ้าค่ะพี่น้อง
ซักผ้าพี่น้อง
ห้องน้ำว่าที่หลับที่นอนก็อำนวยความสะดวกดีดีค่ะ คุณพ่อสทหาหม้องให้อยู่ให้เซา หมอร้องหมอลำคันบ่มีวัดมีวาอยู่ก็ยากค่ะพี่น้อง ยากแท้ๆ อ้าว อ้าว ทำไมหล่ออย่างนี้ลูก ฮะ โอ้โห ไปหาเต้เต้หรือยัง เต้เต้มาดูดิ เต้อย่าเพิ่งซักผ้ามาดูเปอร์ก่อน
ว่ามันชอบสดครับผม
โอ๊ยเปอร์ทำไมน่ารักอย่างนี้นะ ไม่เอาไม่ลูก อาบน้ำมาอย่ามาใกล้ขยะ มาเร็วมาเร็ว โอ้ยรอแหละบอลน้ำไผ่เลยเนาะ ทอมน้อย มาลูกมา นั่งแอร์มาเร็ว คนที่อยู่ในก็ได้แต่ว่าหมาต้องอยู่ดีกว่าคนค่ะพี่น้องค่ะ ทอมน้อย มาเร็ว หล่อจ้ะลูก อาจารย์นักดนตรีก็นอนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยว ผมบ่อยากเข้า บรรยากาศอยู่วัด นี่แหละค่ะพี่น้องคะบรรยากาศอยู่วัดกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง วันนี้ประมาณหลังเที่ยงเราค่อยสิ confirm ว่างานวันนี้เป็นยังไงนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ยังบ่ทันได้ confirm รอประกาศหลังเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เรา ส่วนหนึ่งทีมงานส่วนหนึ่งก็ไปงานแล้วเดะ ไปงานแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือ confirm แล้วทีมงานข้างหลังก็ค่อยสิไปนำ คันเล่นได้หรือว่าจั่งใดค่ะพี่น้อง อยู่ที่หมอชิต2หมอชิต2เพราะว่าตอนนี้คือมันมีอะไรไม่รู้เกิดขึ้นอะไรก็ไม่รู้ที่ตรงเล่นนะคะ มันแบบมีสังกะสีมีหยังจากทีมงานที่เพิ่นไปอยู่หน้างานค่ะพี่น้องค่ะ แล้วรอ confirm สถานที่อีกครั้งหนึ่ง ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ พวกเราก็ลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ มื้อนี้ก็ทีมงานส่วนหนึ่งก็อยู่พู้นค่ะ ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หว่างตี 1ตี 2พ่อตุ้ยก็ไปหน้างานแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทีมงาน standby อยู่ที่วัดบางปิง ก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็อยู่หน้างาน เดี๋ยวเรามารอสรุปหลังเที่ยงกันนะคะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เราสิได้พ้อกันบ่มื้อแลงนี้ หรือว่าจะไปจบพบกันที่จุดไหนนะคะ ถือว่าดีอยู่ค่ะพี่น้อง ผ่านมา2-3มื้อได้นอนอยู่วัดแล้วแบบ มันมีน้ำ มีไฟ มีหยังให้ใช้ ทีมงานก็ ถือว่า อยู่ดีค่ะ อยู่ดี สำหรับพ่อ สท.จันทร์เพิ่นหาหม้องอยู่หม้องเซาให้ทีมงานค่ะพี่น้อง ขอบคุณพ่อสท.ด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณเจ้าวัดเจ้าวา เจ้าอาวาส แล้วก็ ทุกๆส่วนที่มีความเมตตาอนุเคราะห์ให้พวกเราได้อยู่ ได้เซาค่ะพี่น้อง ดีหลายค่ะ ถือว่าดีมากๆเลย อยู่ดีกินดีค่ะ พ่อโจ้เลาก็เลี้ยงลูก ทีมบ่ได้ขาดบ่ได้หยังค่ะ แล้วก็มีแม่เสี่ยว มีเสี่ยอาม มี FC น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็มีพี่พรทิพย์นะคะที่เบิ่งแยงช่วย ทีมงาน หลายๆด้านบ่ว่าสิเป็นกับข้าวกับปลา น้ำใน แต่คูเปอร์เนี่ย โอ๊ย หล่อจังเลยตอนเนี้ย ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเป็นจั่งใดเดี๋ยวป๋อมแป๋มจะมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า สถานการณ์วันนี้มันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ไหนเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือบริบทหน้างานก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย